ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 9 อันดับพระรูปหล่อรูปเหมือนของพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมของเมืองไทย ที่มีราคาเช่าหาเปลี่ยนมือค่อนข้างสูง และเป็นที่ต้องการของนักนิยมสะสมพระเครื่องของเมืองไทย จะด้วยบารมีของหลวงพ่อหลวงปู่และความศักดิ์สิทธิ์อันเนื่องจากอิทธิปาฏิหาริย์ประสบการณ์ผู้ที่บูชาต่างก็เห็นและสัมผัสได้ และด้วยจำนวนที่สร้างที่มีน้อยและหายากจึงทำให้รูปหล่อรูปเหมือนรุ่นดังกล่าว จึงมีราคาเช่าหาที่แพงขึ้นเรื่อยๆและเป็นที่ต้องการของนักนิยมสะสมพระเครื่องต่อไปในอนาคต หวังว่ารายการนี้จะเป็นส่วนหนึ่งให้นักสะสมรุ่นใหม่ได้เข้าใจและรู้จักและเข้าใจที่ไปที่มาของพระรุ่นดังกล่าว และนี่ก็คือ9อันดับพระรูปหล่อรูปเหมือนของพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมของเมืองไทยในชุดที่7อันดับที่ 9 รูปหล่อก้นเคหลวงปู่จันทร์วัดจันทาราม จังหวัดหนองคาย รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2517 หลวงปู่จันทร์เขมปัตโตวัดจันทารามบ้านร่องเม็กอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายศิษย์สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตท่านนี้โด่งดังมากตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 กับประสบการณ์เรื่องจริงจากกรณีลูกชายนายพลชาวลาวที่ถึงคราวเคราะห์ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เศษกระจกทิ่มเข้าดวงตาด้านด้นมาขอบารมีหลวงปู่ให้ช่วยเยียวยารักษาท่านจึงเมตตาด้วยการเพ่งกระแสจิตไม่ถึงครึ่งนาทีเศษกระจกนั้นก็ละลายกลายเป็นน้ำตาไหลออกมาโดยไม่ต้องผ่าตัดดวงตามองเห็นได้ตามปกติเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งแก่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างถวายโดยศิษย์จังหวัดอุดรธานี สร้างในปีพ.ศ. 2517 สร้างพร้อมๆกันทีเดียวกับรูปหล่อของท่านพระอาจารย์ฝั้นต่อเคหลวงปู่ขาว หลวงปู่อ่อนและรูปหล่อหลวงปู่จันทร์อธิษฐานจิตโดยคณาจารย์ทั้ง4องค์มีทั้งพระอาจารย์ฝั้นหลวงปู่ขาวหลวงปู่อ่อนหลวงปู่จันทร์และยังมีหลวงปู่เทศ พระอาจารย์บุญมาพระอาจารย์วันพร้อมด้วยพระสายกรรมฐานศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นอีกหลายองค์ อธิษฐานจิตในวันที่ 11 ถึง 14 เมษายน ปี 2517 เป็นชุดรูปหล่ออริยสงฆ์แดนอีสานกองทัพธรรมที่น่าเก็บ ลำพังแค่องค์เดียวอธิษฐานจิตก็สุดยอดแล้วแต่นี่มีตั้ง4องค์ร่วม ส่วนราคาเช่าหาของรูปหล่อก้นเคหลวงปู่จันทร์วัดจันทารามจังหวัดหนองคายปี 2517 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 8 รูปเหมือนสมเด็จพุทธาจารย์โต รุ่น 101 ปี วัดใหม่บางขุนพรหม กรุงเทพมหานคร รูปเหมือนรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2517 สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านเป็นพระเถระในคณะสงฆ์มหานิกาย ซึ่งเป็นที่รู้จักและเคารพศรัทธาอย่างสูงในหมู่พุทธศาสนิกชนชาวไทย ท่านได้รับความนิยมเรียกขานในนามต่างๆได้แก่สมเด็จโต หลวงปู่โต หรือสมเด็จวัดระฆัง ท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดระฆังโคสิตาราม วรมหาวิหาร รูปเหมือนสมเด็จพุทธาจารย์โตรุ่นอนุสรณ์ครบรอบการมรณภาพครบ 101 ปี ที่ทางวัดใหม่อมตรสบางขุนพรหมจัดสร้างขึ้นในปี 2517 นี้ เป็นพระดีพิธีใหญ่ โดยสมัยนั้นทางวัดใหม่อมตรสได้ออกวัตถุมงคลมากมายหลายชนิด เช่นพระบูชา พระเนื้อผง เหรียญ รูปหล่อเป็นต้น วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็เพื่อนำปัจจัยสร้างโรงเรียนสมเด็จพระพุทธาจารย์และสร้างศาลาการประเรียนบูรณะซ่อมแซม วัดใหม่บางขุนพรหมออกแบบสร้างโดยนายช่างเกษมมงคลเจริญ โดยสมเด็จพระสังฆราชประธานจุดเทียนชัย และสมเด็จพระวรรณรัตน์เป็นประธานในการดับเทียนชัย พิธีมหาพุทธาภิเษกในวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม ปี 2517 เวลา 14:50 น.มีพระคณาจารย์ มาร่วมพิธีพุทธาภิเษกอาทิเช่นหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงปู่หินวัดระฆัง หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เป็นต้น ส่วนพุทธคุณนั้นเด่นทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย อำนาจบารมีโชคลาภ ส่วนราคาเช่าหาของรูปเหมือนสมเด็จโต รุ่น 101 ปี วัดใหม่บางขุนพรหมกรุงเทพมหานครปี 2517 พิมพ์ใหญ่นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 7 รูปหล่อรุ่นหัวหลิมพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2514 พระอาจารย์ฝั้นอาจารโรเป็นศิษย์พระกรรมฐาน ซึ่งเป็นพระอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ก็คือท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล และท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ฝั้นอาจารโรเป็นหนึ่งในกองทัพธรรม อันมีท่านอาจารย์สิงห์ขันตยากโมเป็นหัวหน้า ตามคำสั่งของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ให้ออกธุดงค์ไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อเผยแผ่ธรรมภาคปฏิบัติหรือทางวิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ รูปหล่อพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรพิมพ์หัวหลิมจัดสร้างโดยนาวาเอกเกษมงามเอกและคณะจำนวนการสร้าง500องค์มีเนื้อนวโลหะและเนื้อเงิน จะตอกหมายเลขประจำองค์พระทุกองค์ใต้ฐานจะบรรจุเกศาของพระอาจารย์ฝั้นพระรุ่นนี้เป็นพระรูปเหมือนแบบหล่อลอยองค์ศีรษะองค์พระจะเรียวยาวหรือแคบหรือหลิม ซึ่งเป็นที่มาของชื่อเรียกว่ารุ่นหัวหลิมมาถึงปัจจุบัน พระรูปหล่อรุ่นหัวหลิมของพระอาจารย์ฝั้นไม่เพียงแต่มีมูลค่าสูงในตลาดพระเครื่องแต่ยังมีคุณค่าในเชิงศรัทธาความระลึกถึงคุณงามความดีและความเมตตาที่ล้นเหลือถือเป็นพระเครื่องที่มีครบทั้งพุทธคุณเป็นรูปหล่อที่นิยมสุด จำนวนการสร้างก็แน่นอนชัดเจนไม่มีเสริมและหายากมากๆส่วนราคาเช่าหาของรูปหล่อรุ่นหัวหลิมพระอาจารย์ฝั้นอาจารโร วัดป่าอุดมสมพรจังหวัดสกลนครปี 2514 นี้ ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่ 6 รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่ออยู่วัดสร้อยฟ้าจังหวัดราชบุรี รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2512 หลวงพ่ออยู่วัดสร้อยฟ้าหรือพระครูสุวรรณสารคุณอยู่ธรรมสโรท่านเป็นคนราชบุรีโดยกำเนิดหลังจากที่หลวงพ่ออยู่ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาส ท่านก็ได้ปกครองภิกษุสามเณรตลอดจนศิษย์วัดด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยจนเป็นที่เคารพของสาธุชนทั่วไป นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถแตกฉานในพระปริยัติธรรมท่านส่งเสริมสนับสนุนผู้ที่มีความตั้งใจศึกษาจนกระทั่งตั้งเป็นสำนักเรียน และท่านยังมีความรู้ในเรื่องของการต้มยารักษาโรคภัยไข้เจ็บจนเป็นที่รู้จักกันทั้งใกล้ทั้งไกลว่าหลวงปู่วัดสร้อยฟ้า รูปหล่อหลวงพ่ออยู่วัดสร้อยฟ้ารุ่นแรกสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2512 หลังจากที่ท่านมรณภาพลงแล้วลักษณะเป็นรูปหล่อโบราณเนื้อทองเหลืองรมดำจัดเป็นรูปหล่อรุ่นแรกและรุ่นเดียวที่ทำเป็นของหลวงพ่ออยู่จำนวนการสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ด้านหน้าเป็นรูปจำลองหลวงพ่ออยู่นั่งสมาธิเต็มองค์ห่มจีวรรถไหลพาดผ้าสังกติบนฐานเฉียง ด้านหลังผ้าสังกติจรดฐานเฉียงมีรัดประคตชัดเจนใต้ฐานเรียบ ด้านพุทธคุณของหลวงพ่ออยู่นั้นขึ้นชื่อเรื่องแคล้วคลาดและมหาอุดหยุดปืนตามแบบฉบับของพระโบราณยุคเก่า ส่วนราคาเช่าหาของรูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่ออยู่วัดสร้อยฟ้าจังหวัดราชบุรีปี 2512 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 5 รูปหล่อโบราณรุ่นเสาห้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2512 หากพูดถึงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคจังหวัดนครสวรรค์ เรามักนึกถึงพระรูปหล่อก้นระฆังปี 2512 ความจริงหลวงพ่อพรหมท่านได้ปลุกเสกพระในรูปแบบรูปหล่อหลายรุ่นหลายพิมพ์ด้วยกันแต่ด้วยประสบการณ์ทำให้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของนักสะสม รูปหล่อโบราณรุ่นเสาห้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี 2512 เนื้อเงิน รุ่นนี้ปลุกเสกเป็นฤกษ์เสาห้าวันที่ 22 มีนาคม ปี 2512 จัดพิธีเทหล่อในวัดช่องแค ซึ่งในกรรมพิธีหล่อด้วยเงินบริสุทธิ์แบบโบราณจึงทำให้หลวงพ่อท่าน ได้บริกรรมพระคาถาในพระชุดนี้ได้อย่างเต็มที่น่าเสียดายสร้างได้เพียง 500 องค์เท่านั้น พระรูปหล่อเนื้อเงินเสาห้าปี 2512 จัดสร้างโดยคณะกรรมการวัดช่องแคปลุกเสกในวันพิธีเสาห้าปี 2512 เดือนมีนา มีเนื้อเดียวคือเนื้อเงินจำนวนการสร้างประมาณ 500 องค์ ตอนหล่อแรกๆจะหล่อด้วยเนื้อเงินบริสุทธิ์ พอหล่อไปได้สักพักกรรมการเกรงว่าเนื้อเงินจะไม่พอจึงเติมโลหะอื่นผสมลงไปเล็กน้อย จึงทำให้บางองค์จะออกสีเงินบริสุทธิ์บางองค์จะมีสีเหลืองปะปนอยู่ด้วยเล็กน้อย พระรุ่นนี้มีการตอกเลข5ไทยอยู่ด้านหลังองค์พระทุกองค์ ส่วนราคาเช่าหาของพระรูปหล่อโบราณรุ่นเสาห้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค จังหวัดนครสวรรค์ปี 2512 นี้ก็อยู่ที่หลักแสนขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 4 รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อดิ่งวัดบางบัว จังหวัดฉะเชิงเทรา รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2510 หลวงพ่อดิ่งคังคสุวรรณโนยังคงเป็นที่รำลึกและเลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์โดยทั่วหน้า วัตถุมงคลต่างๆของท่านก็ยังคงได้รับความนิยมและเป็นที่แสวงหาอย่างสูง หลวงพ่อดิ่งเป็นพระภิกษุที่เคร่งในวัดปฏิบัติมีเมตตาจิตและเชี่ยวชาญแตกฉานในทุกสาขาวิชา รวมถึงพุทธาคมต่างๆที่ท่านได้ศึกษาจากอาจารย์ซึ่งเป็นเกจิชื่อดังในยุคนั้น อาทิพระอาจารย์ดิษฐ์วัดบางสมัครฉะเชิงเทรา หลวงพ่อเปิ้ลวัดบ้านเก่าจังหวัดชลบุรี รูปหล่อรุ่นนี้ทางวัดบางวัวจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2510 แม้ว่าจะไม่ทันหลวงพ่อดิ่ง แต่ก็ประกอบพิธีปลุกเสกใหญ่มีเกจิชั้นนำระดับแนวหน้าภาคตะวันออกร่วมปลุกเสกอาทิเช่น หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ หลวงพ่อเยียวัดบ้านด่าน หลวงพ่อคงวัดวังสับปะรด หลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วเป็นต้น เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์สูงมากอีกรุ่นหนึ่งของหลวงพ่อดิ่ง วัตถุมงคลหลวงพ่อดิ่งเล่าขานกันปากต่อปากถึงพุทธคุณอันยอดเยี่ยมครบถ้วน ทั้งด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรี ปัจจุบันหายากแล้วส่งผลให้สะสมราคาเช่าหาบูชาขยับสูงขึ้นตามไปด้วย ส่วนราคาเช่าหาของรูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวจังหวัดฉะเชิงเทราปี 2510 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่ 3 รูปหล่อโบราณรุ่นอายุครบ100 ปี หลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตร รูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2499 พระรูปหล่อโบราณรุ่น100 ปีหลวงพ่อเขียน วัดสำนักขุนเนนเป็นพระที่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2499 โดยเป็นที่รู้จักกันดีว่าสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสอายุครบ100 ปีของหลวงปู่เขียน ซึ่งท่านมีอายุยืนถึง 108 ปี และเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในจังหวัดพิจิตร พระรุ่นนี้มีพิธีปลุกเสกที่ยิ่งใหญ่โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นร่วมปลุกเสกด้วย รูปหล่อโบราณ100 ปีหลวงพ่อเขียน เป็นรูปหล่ออีกรุ่นที่หายากไม่ค่อยพบเจอบ่อยนัก หลวงพ่อเขียน ธรรมรักขิตโตเทพเจ้าผู้มีวาจาสิทธิ์แห่งสำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตร โดยรูปหล่อรุ่นนี้ออกที่วัดชัยมงคลอำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตร ได้สร้างถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเขียนแล้วก็ได้นิมนต์หลวงพ่อเขียน แห่งวัดสำนักขุนเนนมาเป็นประธานในพิธี มหาพุทธาภิเษกมีพระเถราจารย์ชื่อดังในยุคนั้นเข้าร่วมพิธีมากมาย และมีประสบการณ์ด้านความแคล้วคลาดคงกระพันเมตตาครบเครื่องสำหรับรุ่นนี้ นับว่ามีค่านิยมอีกรุ่นหนึ่งในวัตถุมงคลทั้งหมดของท่านและเป็นหนึ่งในยอดนิยมของจังหวัด ที่เป็นที่แสวงหาอย่างมากแต่หาได้ยากมากในปัจจุบัน ส่วนราคาเช่าหาของรูปหล่อโบราณรุ่นอายุครบ100 ปีหลวงพ่อเขียนวัดสำนักขุนเนนจังหวัดพิจิตร ปี 2499 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพ และความสวยขององค์พระ อันดับที่2รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อขอมวัดไผ่โลงวัว จังหวัดสุพรรณบุรีรูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2497 พระครูอุภัยภาราดรหรือหลวงพ่อขอมอนิโช อดีตเจ้าอาวาสวัดไผ่โลงวัว ท่านเป็นพระนักพัฒนารูปสำคัญท่านก่อสร้างพระพุทธโคดมเป็นพระพุทธรูปโลหะสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2502 ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง 17 ปี กล่าวสำหรับวัดไผ่โรงวัวหรือวัดโพธารามเป็นวัดที่มีชื่อเสียงตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลบางตาเถนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีแต่เดิมเป็นดงป่าไผ่ที่ชาวบ้านนำวัวมาผูกไว้ระหว่างทำนา รูปเหมือนหล่อโบราณหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวรุ่นแรกจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2497 นี้เป็นเนื้อทองแดงผสมโลหะตามตำราโบราณของหลวงพ่อขอม หลวงพ่อขอมรุ่นแรกนี้หล่อได้ไม่มากนักสภาพเป็นการหล่อแบบโบราณจึงพบเห็นพระสภาพสวยๆมีน้อยองค์มาก ปัจจุบันหาชมได้ค่อนข้างยาก ส่วนพุทธคุณนั้นเด่นไป ทุกทาง เพราะท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะเห็นได้ว่าเมื่อท่านได้ละสังขารไปแล้วสังขารของท่านไม่เน่าเปื่อยมาจวบจนปัจจุบันนี้ และท่านยังได้ทิ้งถาวรวัตถุสิ่งก่อสร้างต่างๆทางพุทธศาสนา ไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษากันที่วัดไผ่โรงวัว ส่วนราคาเช่าหาของรูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีปี 2497 นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ อันดับที่1รูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อทองอยู่วัดบางหัวเสือ จังหวัดสมุทรปราการรูปหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2492 พระครูวิปูลสิกขกิจหรือหลวงพ่อทองอยู่ธรรมเตโช อดีตเจ้าวาดวัดบางหัวเสือท่านเป็นพระนักพัฒนาที่ทำให้วัดเจริญรุ่งเรืองท่านยังชอบออกธุดงค์วิปัสสนากรรมฐานเป็นนิจชาวบ้านในละแวกนั้นให้ความเคารพและศรัทธาเป็นอย่างมาก หลวงพ่อทองอยู่วัดบางหัวเสือท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการนิมนต์ให้ทำพิธีพุทธาภิเษกงานสำคัญสำคัญอยู่บ่อยครั้ง รูปหล่อรุ่นแรกพิมพ์ฐานศูนย์หลวงพ่อทองอยู่ธรรมเตโชวัดบางหัวเสือ ตำบลบางหัวเสืออำเภอพระประแดงฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายจังหวัดสมุทรปราการจัดสร้างพร้อมรูปหล่อขนาดเท่าองค์จริงในปีพ.ศ.
2492 ขณะที่หลวงพ่อท่านยังมีชีวิตอยู่ เป็นรุ่นที่ท่านปลุกเสก ลูกศิษย์ลูกหาและชาวบ้านต่างนับถือกันอย่างมาก ท่านสร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่าง รูปหล่อโบราณของหลวงพ่อทองอยู่รุ่นนี้ เป็นรูปหล่อยุคเก่าที่ได้รับความนิยมมาก และหาบูชากันตลอดมาเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ พุทธคุณดีพุทธคุณเด่น ด้านเมตตามหานิยมคงกระพันคุ้มครอง ป้องกันแคล้วคลาดปลอดภัย ส่วนราคาเช่าหาของรูปหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อทองอยู่วัดบางหัวเสือ จังหวัดสมุทรปราการปี 2492 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ท่านี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยขององค์พระ ครับและนั่นก็คือ 9 อันดับพระรูปหล่อรูปเหมือน ของพระเกจิอาจารย์ยอดนิยมของเมืองไทยในชุดที่ 7 และพบกันใหม่ในชุดที่ 8 อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ